เขียดไปเนาะ
เอาก็นอนบัดนี้
เบิ่ง
วันนี้ทำไมนอนแอ่งแม
นอนตึงตึงลึงอยู่นั่นแหละ
ง โอ๊ย คนบอกจากมุงเนาะ
แต่ก็นอนเนาะ
แม่ เนี่ยกินข้าวปะ ปะนั่งฝ่า บ่ได้ใส่มงกุฎเลย ปะ พาลูกไปกินข้าวปะ เร็ว ไปเฮ็ดจังสัน หืม พาลุกขึ้น
เครียดให้น้องติ
ไป
อย่าเครียดเล่าถอแล้วจมจังสั่นล่ะอย่าจม
เร็ว เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดนั่น
อืม
มงกุฎให้งามๆลุกขึ้น บ่กินของใดบ่กินข้าวบ่ได้ใส่เด้มงกุฎน่ะ ลุกขึ้น เร็ว เนี่ย ไปนอนเหยียดคิงนิ่งอยู่แท้เด่น หืม เหยียดคิงนิ่งคือทอนไม้แท้ ปะโอ้ยที่ใส่มงกุฎปะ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  ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ยสิไปใส่มงกุฎอืม
โอ้ยเตรียมมงกุฎไปเด้อ
ตาเดี๋ยวยุงเตรียมมงกุฎมาให้แม่ตัวนี้
โอ้ปะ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  โอ้ยมงกุฎงามก็ยังนี่มา
เอาเอาเอา
มามา
โอ้ยเป็นเราจะได้มงกุฎอีหลีเด้อ
ปะปะเอาขาออกมาขาออกมา
มา
ขามาทางนี้ เอามามา โอ้ยจะไปใส่มงกุฎบ้านี่ไปกินข้าวเนาะค่อยใส่มงกุฎเนาะไป ไป เทิบออกเออเทิบออก เออขาลงเอาขาลง เอามา อืมคนอยากได้มงกุฎเนาะ
อืมซื้อแม่เราติยุง
อืม โอ้ยสีชมพูอองตอง
ไปไปไปเบิ่งมงกุฎดู
ใส่เกือบ ไม่ได้ใส่มากแต่เกือบ
บ่ได้ใส่มากยางตีเป้ามา
เอ้าน้ำมาปักบอกเกือบตีน ไป ยางเบิ้งเบิ้งทางเออโอ้ย ใส่มงกุฎใส่มงกุฎ
นางสิได้ใส่มงกุฎแท้วะ โอ้ยยุงซื้อมงกุฎมาให้แม่ตัวนี้
ไป เก้าโอ้ยเกือบกับบ้าใส่อืม
แม่แล้วยางสีเพิ่มแล้ว
ย่างกับย่างตีนเฟิ่ม เอาขึ้นไป
ปึ๊บ
เออ ไปไปกินเขา เขาเราค่อยใส่มงกุฎงาม
อายุซื้อมาตอนเช้านี่ นั่งนี่นั่งกิน
ลูกสาวไปเอาจังมา
เนี่ย
เออ
ไป
ลูกสาวไปเอาประมาณตัวนี่โธ่
บ่
เอา
ไปไปนั่ง
เอามามานั่งนี่นั่งนี่
ไปนั่งให้กินเขา
นั่งนี่ ตักเขาให้ ไปลูกสาวไปเอาประมาณเลยตัวนี้แม่
นั่งโต๊ะ โต๊ะปีมาเปียเปียเปีย
โอ้ อ๋อมันไปหาเขาให้กินนั่นล่ะ
นั่งลงนั่งลง
กินข้าวกินนมกินหยังก็
นั่งลง
ดีขึ้นดอกแข็งแรงดอก
เออ ว่าน่ะ กินข้าวก่อนต้องค่อยใส่มงกุฎน่ะ
อืม กดแดงสิกดหยังน้ำป่า
มงกุฎชมพูตัวของนางฟ้าเมื่อวานนี่เนาะ
ไอ้ยี่เขามาซื้อหาแล้ว
อืมอืม
ตัวละ สิบตัวสิบตัว ก็ต้องกันว่าถือเมาเอา
มันเฮ็ดงานอยู่ติ
ไปนี่ไปอยู่ใจสิเศร้ามื้อนี้มื้ออื่นไปหาเพราะว่าบ่ได้สิเปิดดอก เปิดมันสิที่ ก็ไปสิแตนหลายซื่อ ก็ได้ไป คือตามพักผ่อนซั่นดอกคือว่า
ซ่อนก่อน
อาจจะเปิดงานอะไรมันสิหนักซั่นดอก เพราะว่าเขาเจ้าก็สิเปิดหม้องใหม่อยู่จั่งซี้นะ
สิเอา
ตามพักผ่อนไปมันเลยเฮ็ด
สิไปเอา
มันก็จักสิบอกจั่งใดดอก
โอ้เป็นตาแซ่บจังวะ
นั่นติยังวะ
โอ้น้ำลาย
เป่า
มันจะว่า
ไหลเลย
มันฮ้อนเด้อ
มือใด
รู้สึกว่าเขาก็นั่นแล้วแล้วว่าซั่นเดี๋ยวสิบ่เตือนอีกคือไปดอกติ
แซ่บ
คือซื้อไปดอก
หอน
ห่อนบ่ล่ะ
เดี๋ยวกินอันนี้แล้วให้กินเบิดเลย
หอนดอกเป้า
อ๋อเนาะเป่าหรือเก้เป่าหรือเป่าพูดเป่าแล้วก็สด
หมดบ่
อ้ายสดสดแซ่บแซ่บเอ้ยกินกินป้าลูกสาวบ่มาบ่มากินเลยอ้าอ้างกว้าง
อ่ะอ่ะ อ่ะกว้างมาเนี่ย
สดตลอดบ่ต้องยำหลายเออนั่นโอ้
อื่นเลยอื่นเลยโอ
ย เก่งเก่ง้เก่ง
เก่งจังวะ
เอาลูกสาวมา
ห่อนบ่ลวกลิ้นเลย
เลยสิบ่
บ่บ่ลุกเด้อ
ต้องกินข้าวให้
หน้าไปเอื้อนก็บ่บ่บ่ลุก ลุกไปเอื้อน มาเลย
หากำลังใจยังว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวเขามาแล้ว
สองพัน
อื่นเลยเล็กเจอื่นเลยว้าบ
เดี๋ยวถือบ่
เอออ้ำ
โอ้คือแซ่บ
กินให้หมดเด้อ
โอ้ฝันฝันอะไรฝันฝัน
แต่ว่า หมดนี่ละนี่
กินให้หมดเจียวมงกุฎ
หลายกินหลาย
ฝันต่อ
มาใส่ให้บัด
แข็งแรง
หาเก้าหา
อื่นเลยเจ
ไม่สี่หาเก้าเก้าหา
เพราะว่ามันต้มแล้ว
หกสี่สี่เก้า ฝันว่ามัน
ยำพอเป็นพิธีจังไหม
แม่ ย่าเขาบอก
อืม
ลูกสาวก่อนนะ
อืมมันสอนมันถูก
ไปเรียกก่อนนะ
สี่เก้ามันก็โทรมาซื้ออีก ศูนย์หก
ยำกันเดี๋ยวหมู
หาศูนย์ศูนย์หาศูนย์หกหกศูนย์
เอาเกิน
พันเขาก็ได้
โยมโยมเคยเห็นพี่บ้าวะ
ไป
เห็นไหมพี่บ้า
ถือเรียก
อ่ะพี่บ้าอีกแล้ว
อืม
มามามาเลี้ยงถือเรียกเอาไว้
พี่บ้าไหมถือคิดว่าถือขวดถือขวดถือขวด
งวันหาว่าถือไว้ว่าเลี้ยง
โอ้
อยู่ทุกวันไหม
โคตรพ่อดิเลย
การพูดจังมีทุนหลายๆเนาะ
เขาบ่เล่นหลายคือเฮายายเพ่นก็เล่นก็เล่นนะคันบ่เล่นก็บ่เล่น
อืม ยังซ้ำลูกสาวก็ถือไว้ดอก
ถ้ามันซื้อแต่เลขเจ้าของฝันมันซื้อหลายอยู่นั่นแหละ ตั้งเลขเจ้าของฝันสามเจ็ดได้ตัวเดียวไหม
คือบ่บอกน้ำแน่ซะ
อาทิตย์อำลำอำลำดูเจ้าก็บ่ได้มาลงมาสอนนั่น บ่ได้สอนให้ป้าฟังหรอกว่า
ลืมเลย
ฝันสามเจ็ดแต่ว่าฝันว่าแต่ว่าได้สอยอันเก่า
ลืมเลย
จักสิออกตัวใดตัวเก่าก็ได้
อันให้พ่อพ่อหามเบิ่งไอ้เก่าตัวนั้นว่าซั่น เมื่อคืนนี่
เป็นยัง
มาแต่เจ็ดสองเหรอตัวเก่าเนาะ
ยำโดนๆจะเฝ้าจะเฝ้า
มักเจ็ด
อย่าฝ่าอย่าฝ่า
เออค่ายค่ะยำอะไรค่าย
สองเก่า
คายออกคายออก
ค่ายออกเออ
มาตัวเก่าก็มักเจ็ด
อืมค่าย อืมค่าย ยำอะไรค่าย เสียงบ่ถูก มันบ่พอ
เสียงบ่คือค่ะ
หมู
อืม ต้องใส่หมู มันตะเข่า
มันบ่มีแต่หมูซะดอก
อืมถ้าอ๋อเขาหมูหมูตรงนี้ก็ได้
บ่เอาหมูเนาะโอ้ยพวกน้องนี่ก็บ่เห็นเนาะตาถั่วตัวนี้
ยังมือเตาฝันว่าได้สอยได้สอยเส้นเส้นเก่าแต่ว่าเส้นใหญ่หรือว่าสิบ่ถือเลขบ่ได้
ตา อ่ะอ่ะ
เออ
ว่า
บ่มีบ่มีหมูดอก
บ่แม่นสิได้อั่นลูกวะ
เขาอ่ะ
บ่เล่นอยู่แม่
ฝันว่าได้
เอาเก่ง
ฝันว่าได้สอยได้ทองจ้ะ สิได้ลูกเด้อ
เม่นเป็นมาอยู่
เขาสั่นน้องบ่เอาหมูดอก
เอาหาเที่ยวมาอั่นเดือนหน้าเนาะ
เดี๋ยวเขาเขาจะเฝ้าเขา ทบทบเกินเลย
อ่ะอ้ำอ้ำอ้ำเออ
โอ้คือจิบคือนกกระจิบแต่ว่า เอาเอาเคี่ยวออกเคี่ยวออกขึ้นนี่เอาเอาเอาแตะเขาอืมนี่
มันต้องอุ้มกินอันนี้ให้ได้ อุ้มกินอันนี้ให้ได้แล้วมึง
อ่านี่นี่แหละบ่มีหมูดอก
อืมสดสดเอาเขาแล้วสด อันไปซื้ออันนั้นอยู่ร้านบ่มี
อิหยัง
จก
ปลาอยู่ก็
โจก
อืม
จกกระปุก
แม่น เกือบพัน
โจกถ้วย
จกถ้วยเจอห้าใส่
แม่น
ร้านนี้ดัก
ที่บ่ฟันบ่ได้เจ้าก่อนซื้อน้ำตัวก็ได้สองสี่ร้อยกว่า
เอาอยู่ในชีวิตนี่ที่แหละโจกถ้วย
โอ้
คายออกคายออกคายออกคันยำบ่ได้คายออก
อะไร
ห้าสองสองห้า
อืม
ตัวละสามพันก็สี่ร้อย
กินแบนเนาะสันเนาะ
อันนี้ก็สิบตัวคูณสิบตัว
โอ้
คายออก
บนลายอีก
เอากัน
บ่รับอาหาร
เอาละ
เกือบพัน
เอากินแบนซะห้องแบนดู ห้องแบนดูแกะห้องแบนดู เอาว่างไว้หันซะก่อน
กับโซดา
ก็ยังก็ได้หลาย
สามเจ็ดหนึ่งนี่เขาจะซื้อหลายแต่มันบ่ออก
แบนมันพอ
สิกินหมดบ่ล่ะบ่เอา
เอาปิดไว้
เนี่ยสำรวย
ช้อน
เอาอันนี้ใส่แก้วก็ได้
งวดลูกหนึ่งแล้วซื้อสามเจ็ดล่าง ตรงวันนี้เรามาซื้อสองแปดมันมาออกสามเจ็ดตัวเก่าแล้ว
แก้สดมันก่อน
จังไดมันก็จัง
ปลา
ถ้ามันออกศูนย์เจ็ดสี่มันได้เป็นหมื่นกว่าพุ่นแล้ว
กิ้งลุย
เพราะว่าซื้อศูนย์เจ็ดสี่
โอ้ยวาสนาผู้ขา ซื้อเลขบ่ถือจักเที่ยดอก
โอ้แต่ปีใดบ่ถือก็คือบ่ถือเลยบ่ซื้อเลยซื้องวดสองงวดแต่บ่ถือสิเศร้าเลย
โอ้ยอย่าว่าอั่นบ่ถือเด้ออันนี้บ่ถือตั้งแต่เกิด <laughs> ตั้งแต่อั่นซื้อเลขเป็นพู้นน่ะซื้อบ่ถือจักเที่ย
โอ้บ่กินไม่เข้าใจ
วันนี้ไปซื้อน้ำเขาไปคัดเขา
มากินมื้ออื่นค่อยกินข้าวเปียก
บ่ให้เขาซื้อก็เลยบ่ซื้อนะงวดใดบ่ถือจังซี่นะ
ต้มข้าวเปียก
บ่เอา
คันบ่รับอาหารบ่ได้ใส่
ปีนี้ล่ะที่ถือเลขซ้ำกันมาหลายเดือน
มงกุฎงามเดียว นางฟ้าต้องรับอาหารแต่ใส่มงกุฎงามๆ
ได้ตังค์หลายโต เด็ก
ยามันแห้งหลายมันขมมันกินบ่ได้กินเลย
แม่นเล็กอะมันแห้ง
มันนั่น มันเป็นน้ำมัน
บ่กินก็บ่ได้บ่กินก็
นั่นแม่น่ะ
โอ้
ยาประจำไหมยาเม็ดใหญ่ไหมมันแห้ง
มันแห้งอยู่แล้วค่ะ
เจ๊เอา
นี่มียายหนึ่งอยู่นี่นี่
บ่แม่นกินมาโดน กินมาโดนมันเป็น
กินเลยกลืนเลยกลืนเลย
เกินรสเกินรสมันจะค่อยละอัน
ทำลายระบบมันนี่
อื่นอื่นขึ้นขึ้นน้ำนี่อื่นขึ้นน้ำเออนะเออ
มีแห้งคอ อืมอืมกินได้กิน แต่มันบ่หาหรอกอันนี้
เออเพราะอันนี้มันอาหารเหลว
ข้าวพูดเขาเป็นหรือว่าจะเอา
แม่นมัน
ไอ้นั่น
อืม
นี่ยายที่ว่าแกขายของอยู่มันสี่แยกนี่ที่ว่าร้านที่ของซื้อผักซื้อหยัง
อื่นเลยอื่นเลยอื่นขึ้นน้ำเอ้าบำรุงร่างกาย
พันผัก ถือทุกงวด
กินขึ้นน้ำเลย
เออแล้วนั่นเราเรียนหลาย
เล่นหลายแต่ว่าเรา
อุ้ยเราเหมือดหลายหมื่นดินั่น
แต่ว่าเราถือทุกงวด
ร้านไหน
ยายนวล
มันสี่แยกกันไหม
ยายนวล
ยายนวล ว่าเราเห็น
อ้าวร้านพันไผ่
เราเรียนหลาย
เราซื้อหลายแล้วก็ถึงเราหมดหลายเบิด
เออ
สองหมื่นสามหมื่นเนาะ
หลักหมื่นผวนของเราอ่ะ
นั่นแหละถามงวดได้ก็ถือว่ายายถืออยู่
แม่น บ่ได้กำไรสักอย่าง
<laughs> ได้แต่ทุนคือ แต่ทุนก็จักสิได้บ่ได้
เจ๊เสียดายเสียดายน้ำอันล่าง
ลองเลยลองข้อเลย
ยอมรับอยู่ว่าเราซื้อทุกงวด
ไปอีกคำหนึ่งมา
ยายอันนี้
เอานี่ดูเอานี่ดูเอาผลไม้
กินผลไม้บ่มัน
เราซื้อหลายดี
ดู
อ่ะรับผลไม้รับผลไม้
ยา รับผลไม้ดูพอได้ห้องท้องแล้วมันกิน
ถามงวดได้ก็ถือว่ายายถือ
กินกินยาบ่ได้
โอ้ต้องเรียกเราโลด
รับคำหนึ่ง บ่ให้ใส่ที่มงกุฎ
โอ้เอานี่
อันใด
โอ้เอานี่อืม
เราซื้อน้ำมัน
อืม
เสียงนกอีกแล้ว
เราซื้อน้ำมันกระดาษหนึ่งหุ่นนั่นยายนวลนั่น
เอาของอ่อนๆเอา กินของอ่อนๆเอา อันนั้นบ่เอา
มื้อนี่
ตั้งแต่
ทำข้าวเปียก
ตั้งแต่แม่นั่นมาหูจักก็ยายที่ว่าแตะกอนเราพักอยู่นั่นเราพัก
โอ้หูจักคนไปทั่วละ
โดนเติมเราถามเรางวดไหนมิแต่ถือ
กินมันอ่อนๆเอา
ถือทุกงวด
เราซื้อหลายเราซื้อตัวละโอ้ยก็มันหลายตัวเราซื้อนั่นซื้อน้ำเราบ่ได้ดอก
อ่อนๆเจ๊อ่อนๆบ่ได้ยำเอาเกินเกินเกิน
อ่ะกิน
บ่มักนมสิ
เกินแล้ว
กินบ่นม
นี่นม
นมนมมันเสิร์ฟนมเออกินกิน
จะค่ำอ่ะเอาจะค่ำ
เอา
เอ
ยิบยิบยิบ
อมันจะได้กินยาห้องท้องมันจังบ่กัดกระเพาะ อีก เกือบ
พ่อ
เอาได้กินเลย บ่กิน
กินบ่หมักไหม
บ่หมักไหมเนาะลองดู
กินนะ
อืมกินอยู่ดอกเว้ยฮะว่า ซิมซิม แซ่บ
ยังลองข้อตัวนี้
ๆน้ำ
อ่อนแขว
อืม
ที่เราไปล้างถ้วยล้าง
ไม่แน่นมแน่
โอ้
เนาะ
น้ำเพี้ยนบอกหนังสือหมายเลยว่าหนูลืม
มากันนี่อะไรนี่ครับ
ไปว่างหัน
เราจะมา ถึงว่าเป็นนี่จะหลังนี่แหละ
หวาน เป็นบางทีแบบผมแก้เขาไป
มันหวาน
อ้ำมัน
ก่อน
โอ้ยเย็นลูก
ยำหมดก่อนยำบ่ทันหมด
ปอนลูกลูกไปว่าเป็นปอนมั้งลูก
ไม่ได้ยิน ไม่
บริใส่แขวแล้วยำยำแขวออกมา กลืนกลืนกลืนไม้รถไปย้อนในท้องรถ
ที่เราก็กินเราล้างถ้วย
กินแม่ลงไปรถต้องห่างออกมา
เดี๋ยว
เราเรื่อง
แข็งแรง มันลองท้อง
ก็เราเรา
เกี่ยวไปเกี่ยว
นั่ง นั่งรวมกันเลย
เกี่ยวละเอียดอยู่
ทำเลยเนาะ โทรศัพท์มันสั่น
มาพรไปทางไหนล่ะ
โอ้เราเผาเผาหญ้าเผาขยงขยะเราเราอยู่หั่นล่ะ
อืมของแม่สีของแม่กิน
เออถ้าเพิ่นบ่ได้หรอกเพิ่นนอนถ้ากินหมูกระทะซั่น
อยู่กันแต่ อยู่กันกับหลานบ่
ค่ายนี่แม่ยำบ่ได้ค่ายลง
หลานขึ้นเฮียนแล้ว
ค่ายค่ายเส้นนี้คันยำบ่ได้
เออ
เผาขยงขยะมันรกไหม
เพราะยำ
เออเผารถ
อุ้ย โอ้มาแล้วเอ้า
มันบ่มีเวลาเฮ็ด
หนึ่งสองสามเออโอ้ยเก่ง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 
ป้าก็บ่ได้อันนั่นคุ้มกันจังซี่ล่ะ
เก่งเก่งเก่งต้องเก่งซี่คันกินได้ก็กินนี่
เผาใส่ขยะอย่าอย่าเผาเฮือนเด้อ
อะ
บ่หาเรา
ระเบียบบ่ได้มาถึง
เผาขยะเผาหญ้าอันแห้งมันบ่มีเวลาเฮ็ดนะได้ไปเฮ็ดงานเราบ่ได้เฮ็ดหญ้ากิน
เขาอันเขาว่าไปซีเข่าอันอยู่บ้าน ปัญญาผัวเอารถไปสีเข่าว่ามาจ้าเจียว บ่ได้คัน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 บ่มาบัดนี้ร้านเจ้าของขี่มาบ่ได้ ร้านสองคน
อืม
ก็เลยมาบัดนี้
ได้กินเหล้าวะล่ะ
บ่กินเบียร์ป๋องหนึงอยู่หั่น
ว่า
แต่บ่ค่อยกินดอก
แล้วแล้วถ้ากินหมูกระทะถูกเลข
เดี๋ยวนี้เราไปรูดเอา
<laughs>
เดี๋ยวโทรศัพท์นี่เราไปรูดเอา
อื มโอ้ยเก่งโอ้ยแสดงว่ามากอันนี้แหละอยู่เอ้ย ออกหวานหวาน
อิหยังแคนตาลูปเลย มักแคนตาลูปกินผลไม้เออ
เพราะว่าแอปเปิลเขายังพองๆแต่ให้มันกัดเป็นรุ่นเหนียวๆมันสิบ่จะกินเลย
กินผลไม้ ดี
ไปว่างหันก็ลืมไหม
มักผลไม้
กินแล้วก็เสไปเบิ่งหนังอยู่ในเฮียนรอกินยา
อืม
สบายนอน เอาอีกคำหนึ่งคำหนึ่งอีกคำเดียวเอาคำเดียวก็ได้ คำเดียวคำเดียว
อิ่มแล้ว
เอาบ่จะค้ำบ่
เอาคำคำเดียวคำเดียวคำเดียว
คำเดียว
ค้ำบ่อ้ำ
คำเดียว อ่ำอ่ำคำเดียว
บ่คือบ่อืม
บ่กินกับพ่อ
คนผู้นี้เป็นอยู่ล่ะ
น้ำไม่ไหล
ขนาด
น้ำรองคอ
นอนกับหมุนแน่เด้อหมอนนั่นนอนเหยียดคิงนิ่งหลาย
น้องซักให้แล้วที่ล่ะปอกหมอน แต่ว่า มีเพิ่นใจหายแล้วปอกหมอนซักให้แล้ว
กินบ่นมกินบ่
อ้าว
กินบ่นมมันสิกินข้าว
งั้นถ้าคุณก็จะรอดดิ
ลองบ่ ลองกินเด้อกินได้บ่
<laughs> อาว่าให้แล้วคือบ่เอาว่าซั่น <laughs> อาแชร์นะให้แล้วคือบ่เอาว่าซั่น
ฮะ โอ้ยแทนที่สิมาบอกกัน อาจารย์ยายเป็นสื่อหลายเพราะว่าเลขมันตรงกันมันคักกันเลย
เอาบอกอย่าฝนอยู่เด้
มันตรงกันกับหมายเลข
ว่าสิมาพี่บัดนี้
อืม
ทางพุ่นก็พอทางพุ่น
ลูกก็บ่อยากซื้อดิลูกก็เอาแตะตะไทยเฮ้ยสิซื้อให้ก็ได้ว่าสิไปซื้อเขาก็หมุนหน้าหมุนหลังเฉยก็ถือเฉย
แต่เก่าป่าเราบ่เคยซื้อเลขหน่อยจักเทื่อซื้อตัวละห้าพันห้าพันแต่เบิ่งป่าเราซื้อแต่ห้าพันห้าพัน
พ่อพามาว่าอยู่ เลขมันตรงกับอันรถคันนี้อยู่ซั่น
มาเบิ่งหนึ่งซื้อสองพันอ๋อ
อืม
คนแม่ไปนี่ล่ะไปหาหมอจังนี่ เพิ่นบ่บอกเพิ่นซื้อกับเพิ่นบอกนี่ว่าสีเส้นรถบ่แม่ยายเพิ่นบ่ทุ่มจ้ะ สิบตัวยี่สิบตัวเพิ่นว่าได้เงินสั่น
เลขคำชะโนดเขาเจ้ามันก็ถืออยู่คนซื้อแต่สิบห้าแต่ว่าสิบห้านี่บ่มักจั่งใดก็บ่ซื้อ
คนหมุนบ่เป็น เห็นบ่ข้ามบ่
บ่มักสิบห้าแหม แต่เกิดมาก็บ่ค่อยถือสิบห้าแต่เที่ยผู้ใดซื้อก็ถือโลดซั่นดอก
อันนี้อีกบ่อันนี้เขาเอาอีกบ่ หึเป็นจังนั้นบ่แซ่บติ มันเป็นไงบ่แซ่บบ่
ยำหมูบ่แหลก
เห็นบ่
ไอ้คนกำ
บ่เอา
เอาบ่
เอแอ
ลองบ่
บ่มัก
มันสิเอาข้าวเจ้าข้าวเจ้าไข่เจียวเอาบ่ เอาเออบ่เอาบ่เอาบ่เอา นี่ในนมบ่บ่นี่
สิบ่พายกระเป๋ามา
นมอันยาคู่กันบ่
เออ
เป็นป้าประสาทไปแล้วคือกัน
เอาออกเนาะ
นี่จะเกิด
อิ่มแล้วแม่นบ่
ก็สิถามหาเกิบเป็นหยัง
มันสิกินโคโคดบ่วะมีโคโคดอยู่ โคโคดก็ดีเด้
เออ
จักหน่อยค่อยอั่นอันนั้น
น้ำมันแล้วโคตร
ฮะ
นะจักหน่อยค่อยแล้วกินกันเลย
กินโกโก้
เออโคโคด
จักน้อยค่อยกินกินข้าวยาก็ได้
ว่านกินโคโคดไปดิ
ใส่เกิบคนบ้ามันสิถามหาเกิบ
เออโคโคดกินดี
กินเขาก็ได้ก็คือต้องกินโกโก้
สีหน้าดีขึ้นอยู่เด้ล่ะคันเพิ่นกินได้
ดี
กินอีหยังเนาะขนมบ่เจ๊
มื้ออื่นตื่นขึ้นมาก็ ย่างมาหาเล่นจ้ะ มื้อเช้าย่างมาบ่ล่ะมื้อเช้า
บ่อืม
บ่ย่าง
คันย่างมาเล่นใครอยู่ย่างไปย่างมาอันนี้เพิ่นกินโอ้ หลากหลายเลยคน เป็นหยังบ่ล่ะ
สิเมียแล้วบ่ <laughs> นี่ก็คำ ทั้งพุ่นกระถา <laughs> พี่น้องทั้งพุ่นกระถา
อืม
ไปไป
สิไป
อยู่ก็มี
กลับบ้านกันเด้อ
สิไปสแกนอันนั้นให้เขาเจ้าซั่นเด้
ลุงกลับบ้านกันเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิ
เพื่อเขาเจ้าสิพา
ไปนั่งเล่นไป
มาดอก
ไปเขาในเฮียนปะ
ไปนั่งเล่นไปแล้วกินยากันจังนะ
โอ้ไปหาเบิ่งอัน ไปหาเบิ่งมงกุฎปะ
เออไป
ลุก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 ยุงกัด
หลับทางในเนาะหลับทางในยุ่งจังบ่กัด
ลุกขึ้นลุกขึ้น
นุ่งหลายอยู่นี่
ขึ้น
หมดเด้อมีสารเอาห้มอนไปนำก็ได้
โอ ไปเขาในเฮียนเขาในเฮียน
เอาหมอน
หมอนไปกอดหมอน
ใช้
เอา
หมอน
หมอน
ให้ดอกให้เออเอาให้เรา
เอ อ
เอากอดเอา
ไปกอด
เชื่อเอา
น้องซักแล้วน้องซักแล้ว
เออหอบเอาของฉันตัวของเจ้าของ
อืมไปนั่งขา
ไปยัง
เดี๋ยวใส่กินยา โคโคดนะจะเอานั่งลง
ไป
เอาสาดไปใส่
เขากินได้สองคำหนึ่ง
เอาไปใส่ สาดไปใส่ละ ไม่ใช่เอาสาดสาด เออนั่งเล่นอยู่นี่
ผมสิมาหาเอาดอก
รอกินยานอนเล่นก็ได้เอ้า เอ้าบาดเลยนั่งลง
ไปไปนั่ง
อืม
นั่งเล่นนอนเล่น
อืมนั่งเล่นนอนเล่น
นั่งลงวันนี้นั่งลง
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงเดี๋ยวรอกินยาอยู่นี่เดี๋ยวเขาไปส่งผลเนาะ นั่งเล่นสักก่อนเออกอดหมอนเล่นนั่นแหละ
งานทุกอย่างที่หัวหน้าเนาะ
อืมออกกำลังกายก็ได้
เหยียดออกก็ได้ค่ะเหยียดออกมันสิปวดขา
ขายุ่งเสียงวัน แต่เดี๋ยวเอา นวดให้เออเหยียดออก
เหยียดออกสองขาเลยเหยียดออก
อืม เออเหยียดมันหมดอืม
เออเหยียดออกฝุ่นเหยียดตรงไปฝุ่นขาน่ะ
ได้ว่าอีกอ่ะมาไป
นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะคันเมียก็นอนนอนเล่น
ถ้าอยากกินขนมไปกินแล้วขนมมันกินแล้ว
บ่เบิ่งบ่เท่าค่ะ